กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับวันนี้ก็จะพามาดูตัวละครใหม่คร่าวๆเป็นคลิปสั้นๆนะฮะนี่ฮะตัวละครใหม่สองตัวนี้ฮะบอกเลยว่าแม่งโคตรเท่นะฮะนี่ฮะนี่จะมีสองตัวนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยฮะนี่ ชื่อว่า hitman viper red นะฮะโอ้โหดูฮะลักษณะใส่แว่นดำกับคนตาบอดขอทานนะใส่หมวกสีส้มนะฮะลักษณะจุดเด่นนะฮะโอ้โหคือชุดนี่ไม่เหมือนตัวละครอื่นๆนะฮะดูชุดนะฮะขาสั้นนะฮะโอ้โหอย่างกับจะไปเดินป่าฮะนี่ฮะสายขอทานนะฮะตัวละคร hitman viper red นะซึ่งตัวละครนี้ใส่แล้วจะบวก M Speed ยี่สิบ นะฮะแล้วก็บวกเลือดอีก ยี่สิบ นะฮะอ่าประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวละคร Viper Red เอ้ยทุย hitman viper red นะฮะอ่าตัวละครเดี๋ยวมาดูซูมดูใกล้ๆนะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะถ้าน่าจะอยู่ล็อบบี้น่าจะประมาณนี้นะฮะนี่โอ้โหอย่างเฟี้ยวนะฮะนี่นี่ก็พามาดูแบบคร่าวๆนะฮะอ่าอัปเดตให้ดูว่ามีตัวละครใหม่มานะฮะนี่ M Speed ยี่สิบ นะฮะ เอช พี หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าก็คือ เอช พี ร้อย เอช พี ยี่สิบ นะฮะต่อมาตัวละครที่สองฮะชื่อโคตรยาวนะฮะอ่านไม่ถูกฮะขออ่านว่าอะไรวะ French Special for High หรือเปล่าวะเอออ่านประมาณนี้นะฮะชื่ออย่างยาวนะฮะโอ้โหนี่ชุดทุยนี่ชุดรบหรือชุดกันฝนนะฮะโอ้โหสนามรบมีฝนตกด้วยนะฮะดูฮะ ใส่เสื้อคลุมอย่างกับฝนจะตกอะ <laughs> อย่างฮาตัวละครนี้นะฮะดูฮะโอ้โห ชื่อมันยาวเกินนะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะตัวละคร French Special for High นะฮะอ่านถูกหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแต่น่าจะอ่านประมาณนี้นะฮะ ชุดกันฝนนะฮะใส่มาลบนะฮะทุยไม่ใช่แล้วนะฮะตัวละครออกจะใส่เกงขาสั้นทั้งสองตัวเลยนะฮะอ่าวันนี้ก็พามาดูประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนะฮะ อ่าเป็นไงครับเพื่อนๆกับการพามาดูตัวละครใหม่ๆนะฮะหากเพื่อนๆอยากรู้อะไรมาก่อนใครสามารถกดติดตามกด subscribe กดไลค์ไว้ได้นะฮะสำหรับนี้ก็ต้องบ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะบ๊ายบาย